สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ เอ่อ เรามาดูกันซิว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง นะ เราจะดูการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอเริ่มที่การงานก่อนเลย ดูซิว่าชาวราศีเมถุนนะ การงานของคุณ เดือนมีนาคม เป็นอย่างไรนะคะ คิงถือไม้ ควีน ดาบ Temperance อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ Seven of Cups อ่ะ แล้วก็ขอเปิด การเงินต่อเลย การเงิน การเงิน การเงินนะคะ เจ็ดเหรียญ หนึ่งเหรียญ อ่ะ Empress หนึ่งดาบ และ สามเหรียญ อ่ะ การงานนะคะ ของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคม เอ่อ การงานเนี่ยคุณอาจจะมีแบบเป้าหมายเอาไว้นะ ว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นให้สำเร็จนะคะ อืม มีโอกาสที่คุณน่ะจะมีได้รับโอกาสละกัน ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเก่ง เขาก็เลยให้งานคุณ เออ เป็นแบบนั้นนะ คือคุณมีความสำคัญต่อองค์กรหรือว่าบริษัท มากๆนะคะ เอ่อ <coughs> พูดหลายคลิปเริ่ม เริ่มสะดุดละ เริ่มเหนื่อย นะ ขอโทษชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ อ่ะ มาต่อกันเลย อืม มองว่าในช่วงของเดือน มีนาคมนี้เนี่ย การงานของคุณน่ะ อาจจะต้องมีการแบบ ใช้ความสามารถมากขึ้น คุณอาจจะมีเป้าหมายว่าคุณอาจจะอยากขยับตำแหน่ง หรือว่าขยับขยายร้าน ขยายธุรกิจหรืออะไรที่อยากได้มากกว่านี้นะคะ เออ มันพ่วงมากับความรับผิดชอบที่มันเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม อ่า อาจจะทำให้คุณแบบอยู่ในภาวะกดดันตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าสถานการณ์เนี่ยมันกดดันคุณก็ได้ นะ ก็มองว่ายังอยู่ในช่วงของความไม่นิ่งในเรื่องของการงานนะคะ บางคนชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีการปรับย้ายตำแหน่งย้ายงาน ได้นะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการแบบปรับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ การงาน ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ คุณก็เลยเหมือนแบบต้องกลับมาคิด คิดเยอะๆว่าจะเอายังไงต่อดี จะไปอยู่ตรงไหนดี จะทำยังไงต่อดี เป็นแบบนั้น อืม เหมือน หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ขอไปอยู่ที่อื่น ตำแหน่งอื่น หรืออะไรแบบเนี้ยนะ สลับกันได้นะคะ มันก็เลยเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ปรับเปลี่ยนที่อยู่ ปรับเปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งแบบนั้น แล้วมองว่าอาจจะมีการให้แบบ อาจจะมีคนน่ะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไพ่ก็เตือนมาบอกว่า เอ่อ ให้คุณดูให้ดีๆว่าคนที่คุณจะไปช่วยเหลือเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วยในด้านของการงานหรือว่าช่วยด้านของการเงินนะ ไพ่บอกว่าให้คุณดูดีๆนะคะ ว่าคนที่คุณกำลังจะไปช่วยเขาเนี่ย เขามีเจตนาอะไรแอบแฝงกับคุณอยู่หรือเปล่า อืม นะ การงานก็มองว่าถ้า ถ้าแบบคนที่กำลังอยากจะขยายงานขยายธุรกิจอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังมองว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีแผนในช่วงของเดือนมีนาคมนะ เพราะว่าดูแล้วการงานยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ยังมีในเรื่องของการปรับโยกย้ายอะไรอยู่ในช่วงช่วงเดือนมีนาคมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ เอ่อ สุดท้ายก็คืออยากจะ อยากจะบอกว่าให้แบบ เอ่อ คิดให้ดีๆนะคะ ใช้สติเยอะๆในการเลือกที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็มันอาจจะเป็นในช่วงของการที่คุณอาจจะต้องมีผลงานออกมานะ ผลงานอาจจะแบบ เอ่อ คุณอาจจะทำงานประจำแล้วคุณมีผลงานออกมาในช่วงของเดือนมีนา เหมือนมันเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวังแล้วก็คุณคาดหวังด้วยก็ได้ เออ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่มันพรั่งพรูออกมาในแบบในความคิดอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ อืม ประมาณนั้น ต่อไปการเงินนะ การเงินเนี่ยมองว่าชาวราศีเมถุน การเงินคุณ อืม เหมือนเงินที่คุณมีอยู่หรือว่าเงินที่คุณหามาได้เนี่ย มันเหมือนกับอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ต้องรอก่อนนะคะ คุณอาจจะต้องเก็บ เก็บเอาไว้ก่อน เออ มองว่าเหมือนยัง ยังไม่ได้ อ่า ผลตอบแทนอะไรมา ถ้าคุณเล่นหุ้นกองทุนทองคำอะไรพวกเนี้ยนะคะ เออ เหมือนกับแบบอาจจะต้องมีการสะสมไปเรื่อยๆก่อน แบบนั้น แล้วก็คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย มองว่าอาจจะมีโชคด้วย อืม มีโชคทางด้านการเงินด้วย เออ อาจจะได้โบนัสก็ได้นะคะ อาจจะมีโบนัสเข้ามาถูกสลาก ถูกลอตเตอรี่อะไรพวกเนี้ย เป็นไปได้นะ อืม บางคนอาจจะมีในเรื่องของการแบบไปนอกสถานที่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ เออ แล้วก็การเงินของคุณเนี่ยมันเหมือนกับมีสิ่งที่จะต้องจ่ายออกไปเพื่อตัวเองอะ เพื่อแบบ เอ่อ การใช้จ่ายของตัวเองส่วนตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เหมือนคุณมีเป้าหมายว่า เอ่ คุณจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อ เอ่อซื้อนาฬิกาหรือว่าซื้อเครื่องสำอางอะไรแบบนี้คุณมีเป้าหมายในการที่จะใช้เงินอยู่นะในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ เอ่อมองว่า คุณอาจจะมีการแบบไปคุยหรือว่ามีการนัดเจอเพื่อน ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบอาจจะมีในเรื่องของการไหลของเงินไปทางทิศทางนั้นอ่ะถ้าบางคนแบบไม่ได้ไปเจอเพื่อนนะคะไม่ได้ไม่ได้ไปมีตติ้งไม่ได้ไปเจอสังคม ก็อาจจะเป็นช่วงของการที่การแบบเพื่อนเนี่ยจะมาช่วยคุณระดมความคิด อืมในเรื่องของการลงทุน นะคะ หรืออาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่เพื่อนใกล้ตัวก็ได้ แต่อาจจะเป็นเพื่อนในสังคมนั้นๆ อย่างเช่นคุณมีสังคมของหุ้นกองทุน คุณก็อาจจะมีแบบ community ใช่ไหมที่คุยกันนะคะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เป็นไปได้นะชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ เออแล้วก็ถ้าเกิดว่า คนที่ทำงานประจำ นะก็ไพ่ก็บอกว่า อยู่ในช่วงของการเก็บเงินนะคะรอเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไรให้เก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะส่วนคนที่ทำงานเอ่อ อิสระเนาะมีธุรกิจอะไรส่วนตัวทำอาชีพของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าเหมือนคุณจะเริ่มที่จะได้และเริ่มที่จะแบบ มีมาสักนิดนึงให้คุณได้ชื่นใจให้คุณได้สามารถทำ ต่อไปได้แบบนั้น เออ ก็โอเคนะไม่ได้แบบ แย่ขนาดนั้นนะคะชาวราศีเมถุนอันนี้เฉพาะช่วงเดือนมีนาคมนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูความรักกันต่อ ความรักขอดูคนโสดก่อนเลย ชาวราศีเมถุนคนโสด จะเป็นยังไงบ้างคะเดือนมีนาคม อือหือ อุ๊ย ขยายสิอืม ช่วงเดือน มีนาคมนะสำหรับคนโสดนะคะ โอ้ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่คุณปรารถนา พบเจอคนที่คุณแบบอืมนี่แหละมาสักทีแบบเนี้ยหรือคุณอาจจะมีคนที่ชอบแล้วคนที่คุณชอบเนี่ย ก็เริ่มสนใจคุณแล้วเหมือนกัน อืม บางคนอาจจะได้จากสิ่งของก่อนซื้อของให้อะไรให้เป็นอย่างนั้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างปุบปับโดยที่คุณแบบไม่คาดคิดเลยว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกัน เออแบบนั้นนะมันเหมือนกับ อ๋อบุพเพสันนิวาสที่ทำให้ได้มาเจอกันโอ้ยโรแมนติกมากๆนะชาว ชาวราศีเมถุนนะคะคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อืม ดีค่ะ ดี ต่อไปดูคนคุยบ้างนะ ดูซิว่าคนคุยเนี่ย จะเป็นอย่างไร จะได้เลื่อนสถานะไหม คนคุย ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ อ่า อืม คนคุยนะ มองว่าอาจจะเป็นในช่วงของแบบ มีระยะห่างกันเกิดขึ้นนะ มีการแบบ อาจจะอยู่ห่างกัน แล้วก็บางครั้ง ก็อาจจะ เงียบไปเลยก็ได้ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ห่างกันไม่ค่อยได้ เจอกันแบบนั้นนะคะ คนคุยหรือว่าคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอยู่ อืม ค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งๆนะคะ อืม แล้วก็ ถ้าอยากจะให้ดีขึ้นนะ ไพ่เขาก็แนะนำมาแล้วกันเนาะ แบบดู ด้านบวกนะคะ ก็คือให้คุณกับเขาเนี่ยมีเป้าหมายไปในทางทิศเดียวกัน อืม หรือว่ามีการแบบ เอ่อ เจอกันบ้างนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดด้วย คำพูดก็ให้ซอฟต์ลงนะ คำพูดถ้าเกิดว่ามีการแบบไม่เข้าใจกัน แล้วพูดไม่ดีให้ใส่กันอะไรประมาณนี้ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ อืม สถานการณ์มันจะได้ดีขึ้น นะ ก็ยังมองว่าอาจจะยังไม่ได้ขยับสถานะอะไรนะคะ ยังมีการดูดูคุยคุยกันไปก่อนนะ ต่อไปเป็นคนรักคนมีคู่บ้าง ดูซิว่าคนรักคนมีคู่เนี่ย ชาวราศีเมถุนเดือนมีนาคมเป็นอย่างไร โอ้โห อืม ขยายหน่อยนะ อืมฮึ อืม อืม คน คนมีคู่นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมชาวราศีเมถุนเนี่ย ให้ระมัดระวัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการกระทำ บางทีคุณอาจจะมีการแบบเหนื่อยจากอะไรมา หรือว่าเขาอาจจะเหนื่อยอะไรมาอย่างเงี้ย แล้ว เอ่อ ทำให้เกิดการปะทะหรือว่าคุยกันไม่ดีกันเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการเสียใจ อะไรกันได้นะคะ เหมือนเป็นช่วงของการแบบเอาแต่ใจสักนิดนึงนะ ไม่อาจจะเป็นคุณก็อาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นที่ทั้งคู่เลย เพราะว่าเหมือนเหนื่อยกับเรื่องของการงานการเงินอะไรมาแล้วแบบนั้นนะคะ อืม เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบ เอ่อ มาเติมเต็มความรู้สึกให้กันเยอะๆเลย นะ อืม แล้วก็บางคน บางคู่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ อ่า การเดินทางที่ห่างกันสักแป๊บหนึ่ง อ่า คุณอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีในเรื่องของการห่างกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน เออ แต่แค่ว่าให้เขาเรียกว่า อ่า ถนอมน้ำใจ ถนอมความรู้สึกกันให้มากๆนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม อย่างเช่นถ้าเกิดเรารู้แบบนี้แล้วเนาะ เออ เวลาเราจะแบบอารมณ์ขึ้น เราก็แบบ อืม เอ๊ะ อย่างเงี้ย อึ๊ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ดี ไม่ดี ใจเย็นๆ เออ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะแย่ขึ้น เออ เพราะว่ามันมีไพ่แบบสามดาบ แล้วก็สิบไม้ อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นในช่วงของการที่ อืม เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ เหนื่อยกายแล้วต้องมาเหนื่อยใจอีกอะไรแบบนั้นนะคะ ก็มองว่าอาจจะต้องมีการถนอมน้ำใจกันมากๆเลย ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับในเรื่องของความรัก ถ้าอย่างนั้นนะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ